ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต พรหมรังสี ที่ท่านได้เตือนชาวโลกทั้งหลาย ว่านับวันโลกนี้จะมีแต่ภัย ทำไมท่านถึงว่าอย่างนั้น แล้วภัยที่ว่านั้นคืออะไร เกิดขึ้นมาจากไหน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลวงปู่ท่านว่าการที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณทั้งหลาย ให้เจ้ากรรมนายเวร เราต้องละอาฆาตพยาบาทเสีย ให้จิตเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ บุญเมื่อมันบริสุทธิ์แล้ว มันก็จะเย็น จะสงบ ใครๆก็ปรารถนาทั้งนั้น ในจักรวาลในสากลโลกนี้ นั่นบุญมันเป็นของเย็น ของสงบ บาปมันเป็นของเร่าร้อน ขณะใดจิตเรามีความเร่าร้อนนั้นแล แสดงว่าวิบากกรรมในอดีตชาติได้บังเกิดขึ้นแล้ว ถ้าโยมรู้เท่าทันได้ เหมือนในปัจจุบันนี้ ในขณะนี้ ประชาราษฎร ญาติโยมทั้งหลาย ก็เรียกว่า เกิดความเร่าร้อนจิต เร่าร้อนใจ หาความสงบไม่ได้ นี้แล เรียกว่าวิบากกรรมในอดีตได้บังเกิดขึ้นแล้ว ถามว่าอะไรเรียกว่าวิบากกรรมในอดีต มันก็คือโรคระบาด มันเคยบังเกิดขึ้น ในขณะนี้ มันก็เลยบังเกิดขึ้น แม้ชื่อมันจะไม่เหมือนกัน แต่มันก็เป็นสายพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นมา ดังนั้นแล้วต้องเข้าใจว่าโรคทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น แม้กายเรานั้นก็มีโรค อย่าได้ไปวิตกกังวลอะไรให้มันมากนัก อันว่าคนเราเมื่อมันจะตาย มันไม่ตายด้วยโรคนี้ มันก็ตายด้วยอย่างอื่นอยู่ดี นั่นเมื่อเรารู้ว่า ในโลกนี้มีแต่ภัย ก็ควรเร่งทำคุณงามความดีให้มากๆ สิ่งที่สำคัญ ถ้าโยมจะปลอดภัยในภัยทั้งปวง ให้โยมกำจัดภัยภายในให้ได้เสียก่อน ให้ละอาฆาตพยาบาท ละโทสะ โมหะเหล่านี้ เมื่อโยมมีเมื่อไร ในเชื้อของกระแสจิตแห่งความอาฆาตพยาบาท ริษยาทั้งหลาย ความพอใจไม่พอใจในโทสะ จิตมันจะเร่าร้อน นั้นแล มันจะดึงดูดวิบากกรรมในอดีตชาติเข้ามาแล้วโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันก็จะตามมาเช่นเดียวกันแต่เมื่อจิตเรานั้นมีความเมตตามีความสงบความสงบความเย็นเหล่านี้ไอ้ความร้อนนั้นเมื่อมันจะเข้ามามันก็จะเข้ามาแทรกแซงได้ยากก็เมื่อเรามีความสงบแห่งจิตอยู่มีบุญกุศลมีศีลอำนาจแห่งพระรัตนตรัยนั้นคุ้มครองมันก็จะมีรัศมีมีแสงคอยคุ้มเหมือนอะไรมาครอบกายเราอยู่อย่างนี้แลไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสีรังสีใด หรือเชื้อโรคใดก็ตามมันก็จะช่วยป้องกันรักษาเราได้ ดังนั้นการที่เราต้องเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำก็จะมีประโยชน์อย่างนี้ช่วยป้องกันภัยให้เราได้การที่เราเจริญคาถาก็ดีสวดมนต์ไว้อยู่ก็ดีนี่แล มนต์ที่เราภาวนาจิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นชินบัญชรพระคาถาก็ดีในขณะที่เราเจริญภาวนาอยู่ในใจก็ดีออกเสียงก็ดีนี้ที่เรากล่าวออกมาในอักขระภาษานี้แลมันจะมีแสงสว่างมีตะข่ายคอยคุ้มกันของกายของผู้นั้นที่ภาวนาอยู่ที่เจริญมนต์อยู่โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เหมือนอากาศที่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกถึงความเย็นและความร้อนได้จิตวิญญาณทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราจะสัมผัสจิตวิญญาณได้ก็จะต้องทำตัวเรานั้นขนลุกขนพองสยองเกล้าเหล่านั้น ก็นี่แลเขาเรียกว่าความรู้สึกได้นั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ ดังนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าไม่มีก็เหมือนอากาศที่เราทั้งหลายมองด้วยตาเปล่าว่าไม่มีแต่รู้สึกความร้อนความเย็นความหนาวได้เช่นนั้นแล ดังนั้นแล้วขอให้พิจารณาธรรมอยู่บ่อยๆพิจารณาถึงความตายว่าเรานั้นอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นานเราจะเร่งทำความดีให้มากการจะเร่งทำความดีคืออะไร ก็คือเมื่อเรามีโอกาสได้ทำความดีเราก็ควรรีบไขว่คว้าเหมือนน้ำมันขึ้นก็ให้รีบตักเอาไว้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นบ่อยหรือไม่นั่นจิตที่เรามีความเพียรมีความปรารถนาที่จะทำความดีนั้นแล เขาเรียกว่าบุญเก่านั้นได้มาหนุนเทพยดาเขาก็โมทนาเปิดทางแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ใครจะรู้ได้ว่าความตายมันจะมาเกิดกับเราเมื่อไหร่ ดังนั้นการที่เรากำหนดมาเจริญเข้ากรรมฐานมาเจริญการงานของจิตนี้จึงเรียกว่าเป็นการกำหนดกรรมขึ้นมา เมื่อเรารู้วันเวลาที่กำหนด เราควรมาเจริญบุญเจริญกุศล เขาเรียกว่ามารายงานตัวต่อเทพยดาเจ้าต่อครูบาอาจารย์ต่อพระพุทธองค์ท่าน เมื่อเรารายงานตัวชำระบาปอยู่บ่อยๆเมื่อเราตายละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปรายงานตัวต่อยมบาลท่านเพราะเราได้รายงานตัวมุ่งตรงสู่พระรัตนตรัยในขณะที่เรามีกายสังขารแล้ว นี้แลเพราะบุญกุศลเหล่านี้ที่เราทำไว้ มันก็จะเป็นเสบียงบุญก็เหมือนที่โยมได้มาร่วมสร้างบุญกุศล อู่ข้าวอู่น้ำไว้ณที่แห่งนี้เมื่อถึงเวลามีภัยก็ประโยชน์ที่โยมทำไว้นั้นแล มันจะกลับมาสนองให้ประโยชน์เกื้อกูลกับโยมในภายภาคหน้า ดังนั้นฉันจึงขอเตือนต้องขอบิณฑบาตให้โยมนั้นจงรักเมตตากันไว้ให้มากๆถ้าคนดีมันต้องให้อภัยได้ คนดีอยู่ที่ไหนต้องเย็นได้ ถ้ายังร้อนอยู่แสดงว่ายังไม่ดีเข้าใจไหมจ๊ะ จำคำนี้ไว้ ถ้ายังเย็นไม่ได้แสดงว่ายังไม่ดีมันยังร้อนอยู่เข้าใจไหมจ๊ะตัวเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเองสอนตัวเองตำหนิตัวเองได้เราถึงจะไปเมตตาพิจารณาเตือนผู้อื่นเขาได้บุคคลอื่นทั้งหลายเราไม่สามารถไปสอนใครได้ แม้เราจะตักเตือนก็ดีแต่ตัวเราต้องตักเตือนตัวเราได้ด้วยเข้าใจไหมจ๊ะสำหรับเรื่องราวธรรมะอัศจรรย์ของสมเด็จโตพรหมรังสีก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ